สาธุสาธุ ขอให้ปู่มีบุญบวชนะปู่เด้อสาธุขอให้ปู่มีบุญกุศลในบุญบวชของอาตมาเด้อปู่เด้อ
กองกระดาษใส่รุ่น
สาธุขอให้ปู่
ปวดคิงคอยลุก
ขอให้ปู่มีบุญบวชนะอาตมานะสาธุ
มาใจ มาพรุ่งนี้ด้วยนี่ โอ้ยขอสั่น มาอยู่บ้าน
เอาหมากให้ปู่เคี้ยวหน่อย อ๋อปู่
ไหวเดี๋ยวมาหาปู่แฮง จะมาหาเซียวเพิ่น
ปู่ไล่ลามแล้วมีความสุขอ่ะ
เอาน้ำ
งามได้สบายกว่า
ปู่อัญเชิญเด้อปู่เด้อ เนี่ยนะอัญเชิญแล้วนะ
ปู่ดีใจ
อันนี้มาปู่อ้าว
เอาหมาก
ตุ่มปากแล้วตุ่มปากกระโดดแล้ว แม่นั่งอยู่ก็ได้
เปิดหน้าไปปู่
ลูกโอ้ โอ้ยดีใจ
โอ้
โอ้ โอ้
เตรียมไว้ไหม
โอ้
เก็บเอาออก
โอ้เสร็จแล้วใส่หมวกก่อน
สาธุปู่ สาธุสาธุเด้อ
ถามเพื่อนด้วย อาจารย์มีอะไรถามเพื่อนด้วย
เดี๋ยวถามใกล้ๆขึ้นนั่งไกลได้
โอ้มื้อนี้ปู่มาให้โชคลูกหลานเนาะ
แม่นให้เลยอันนี้
เจ้าขา ประทานทรัพย์ให้ลูกด้วยปู่เจ้าขา
มันก็ยังขอก็ได้ดอกเขาสิหายอยู่ เดี๋ยวเขาสิหายเขาสิคุยกับปูอยู่เดี๋ยว ให้เพื่อนคุยกันก่อนว่าค่อยหลสั้นบ่สั้นบ่เศร้าแท้ สั้นถูก
เออ
นิมนต์ นิมนต์
อะไรปู่
ค่ะ ค่ะนิมนต์ค่ะปู่ค่ะนิมนต์ค่ะ
เพิ่นบ่ฮู้จักอักขระอีหยังเขาฮ้องภาษาอีหยังเพิ่นมาถามข้อย
เอา
ทิชชู่
ที่เขียนมากัน
กระดาษเช็ดทุกอย่าง
เจี้ยเจี้ยเจี้ย
เจี้ย
เจี้ย
เจ้า โอ้สาธุ
มื้อนี้ผู้ข้า พาลูกสาวมา ที่ได้เคยสาปแช่งของปู่อือลือไว้ มื้อนี้ จงเป็นสักขีพยาน
สาธุ
ที่ลูกสาวผู้ข้า ข้าน้อย หรือว่าเกียรติแก้วกัลยา ที่เป็นลูกสาวของข้าน้อย ที่เป็นร่าง ของข้านี้ มื้อนี้ จะมาขอ อนุญาต กับปู่ ที่เวียงวังเมืองบาดาลของปู่อือลือนี้ ที่เคยเป็น สัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อื่นขออนุญาตเนาะเจ้าค่ะขอบคุณเจ้า
สาธุสาธุอโหสิอโหสิอโหสิ
พาลูกสาวที่ได้เคย เฮ็ดให้เวียงวัง ของนี้ ได้ล่ม จมลงเมียธรณีแล้วมื้อนี้ลูกสาวของผู้ข้ายอมรับผิดทุกประการได้โปรดอโหสิ ถอน ทอดถอนให้ลูกสาวผู้ข้าได้เป็นอิสระ ลูกสาวพ่อ
ข้าพเจ้า ขอเป็นสักขีพยานเด้อปู่เด้อ ขอ อโหสิอโหสิอโหสิแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เฮ็ดได้ทำได้สร้าง ขอให้ลืมเบิดทุกสิ่งทุกอย่างขอให้อโหสิต่อกันเด้อปู่เด้อ อโหสิอโหสิอโหสิ
ลูกขอขอบคุณนะเจ้าค่ะ
โอ้น้ำตาปู่ไหลเลย
ที่อโหสิกรรมให้กับลูกขอบคุณนะเจ้าค่ะ
อโหสิเด้อข้างในกับอโหสินำ ข้าพเจ้าขอเป็นสักขีพยาน ขออโหสิให้ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณในสถานที่แห่งนี้ จงอย่าได้มีบาปมีเวรมีกรรมต่อกันและกันอโหสิทุกอย่าง อโหสิอโหสิอโหสิ โส
ขอบคุณดีใจดีใจ
อโหสิให้แล้วโอ้ยอโหสิให้แล้วอโหสิให้แล้ว เออ อโหสิให้แล้ว
หลุดแล้ว น้องขอโทษน้องขอโทษนะ น้องขอโทษ น้องขอโทษน้องขอบคุณที่พาน้องมา หลุดหมดแล้ว ต่อไปนี้หลุดหมดแล้ว ขอบคุณนะเจ้าค่ะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณนะคะ
มามามาที่เช็ดน้ำตาให้
ขอบคุณนะจ๊ะ
อ่ะเงียบก่อนเงียบก่อน
ขอบคุณนะคะ
เงียบก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เงียบก่อนนะ
เป็นยกโทษให้เราแล้ว
ให้เงียบก่อน
ขอบคุณนะคะดีใจดีใจค่ะนะคะ
เงียบก่อนแล้วฟังซะก่อน ให้มีสตินะ
อย่านะ
เงียบ
อย่านะนะอย่านะ
เงียบก่อนนะคะ เดี๋ยวมีอะไรจะคุย
ขอบคุณค่ะ
นี่เช็ดน้ำตาให้แล้วนะเงียบนะคะ วันนี้มาอะไร พูดมาวันนี้มาอะไรพูดมา บอกมาเลยมีอะไรพูดมาเลย
น่าเสียใจโทษเขา
ไข่โอ้ย
ไข่มันก็ยัง หายแล้วหายอีก
ฟังนะวันนี้ถ้ามาด้วยความน้อยใจเสียใจ ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจเพราะว่าณตรงนี้ณพ่อปู่แม่ย่าณวังหม้อทอง ไม่มีคำว่าโกรธไม่มีคำว่าโทษมีแต่อโหสิกรรมนะ มีแต่รักใคร่กลมเกลียวสามัคคี ให้ยึดเหนี่ยวยึดมั่นในคุณงามความดี ในบุญบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ
ขอบคุณนะแม่ย่า
อโหสิ
ขอบคุณนะคะที่ยกโทษนะคะขอบคุณ
ขอบคุณ ค่ะ
อโหสิ
นะคะ
ลูกขอถอดถอน ทุกสิ่งอย่าง
ไม่เคยถือ
ทุก
อืม
โทษโกรธเคืองใครนะ
ขน้อยนี้ คือเกศแก้วกัลยาณี
อืม
เป็นธิดาของเจ้าพญาศรีสุโธ
อืม
เคยได้ทำบ้านเมืองนี้ล่มจมเสียหายผู้คนตายมากมาย จนในนี้ ไปขึ้นไปอยู่ภูลังกา ที่ไปแจ้งออกปู่อือลือเลือกยาแก้วกัลยา
อย่าอีกคำ ไม่ได้รับอิสรภาพแต่วันนี้ ลูกขอโทษ คำอธิษฐานคำสาบานที่สาปแช่งไว้ต่อปู่และย่า ขอ ลูกขอ ปฏิบัติในสิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบคุณงามความดี มีกายถวายต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอให้ลูกได้เป็นอิสระด้วยเถิด
สาธุสาธุ
สาธ
สาธุ
ุสาธุ สาธ
ข้าพุเจ้าพระพงเทพสิริจันโทขอเป็นสักขีพยาน ให้เกศแก้วกัลยาและ ชื่อ ที่มาทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณจงเป็นอิสระในการ จองจำถูกจองจำหรือการอธิษฐานสิ่งสาปแช่งเอาไว้ขอให้หายไป ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นอโหสิกรรมอโหสิ
สาธ
อโหุสิ
สาธุ
อโหส
สิาธุ
โอเคสาธุ
ปู เว้านำปู่อือลืออยู่บ่คะ
เปิดเพลงให้เพิ่นรำถวาย เดี๋ยวนี้กูของพี่อะ
เอาลำก่อนสารลำก่อน ลำเลยค่ะลำ
เนี่ยเปิดเพลง
เปิดเพลง ทำไม
เพลงอะไรอะพี่บเรียนดูสิ หนูไม่รู้
วันปูตัวอยู่น้ำปู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้อยู่ที่วังปู่ หมายถึงกำลังเปิด
อืม
ใช่ ใช่ ก็ไม่รู้โทรมาได้จังหวะ โทรมาได้จังหวะพอดี
เออ
เสียงบารมี ไม่ได้สังเกต
เขตแก้วกัลยา
ที่อยู่
ขายอันวัดถ้ำชัยมงคล วัดชัยมงคลที่อยู่
ผ่าน
เวียงจันทน์นี่เหรอ อ๋อ
อืม
ที่วงเดือน
เปียก
ที่วงเดือน
เป็น คนมันเงียบ คนนั่ง
ใช่
เฮ็ดบายศรียังบ่แล้ว
ใช
ลูกแม็ก่เบิดกะทันหัน
ที่ได้รู้
สาธุบารมีเด้อ